นะมันเล็กไปวะ เอามา เข้ามาทั้งสองคนนะ ประจำสำนักเนี่ยอนาคตนะครับที่บอก เปิดสักเนี่ย เอาทีละคนทีละคนทีละคนเอานี่ก่อนนะมามาโตนะเข้ามานะ ใกล้นะเออเอาอธิษฐานหลับตาดีๆนะหลับตาดีๆนะ เห็นนะ ใกล้นะ ใกล้ ไปนิดหนึ่งตั้ง มามือมา โอเค หลับตานะ ติดไปสอบครัวจ้ะ ตัวตนจะตกมาจากการตก ก็เดี๋ยว อ่ะหลังจากนี้นะเป็นอาจารย์ศักดิ์ประจำสำนักกูแล้วนะมึงนะ ไปคนต่อไปมา มา มา อ่ะฝากทุนนะ เอานะ หลับตานะเดี๋ยวกูขออนุญาตครูบาอาจารย์ในตัวมึงก่อนนะ กูเปิดเอาลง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 มา เอาลงมา เอา เอาเอาเอา เออ เอาขอขอนะขอนะเป็นมือสักประจำสำนักกูนะเออนะขอนะขอนะให้ไหม ยอมให้ร่างยอมให้ร่างผ่านไหม ได้ไม่ได้ ถ้าได้ก็จะให้ทำถ้าไม่ได้ก็ไม่ให้ทำ ยอมไม่ยอมยอมนะ ยอมนะเอออ่ะนะเป็นมือสักประจำสำนักกูนะ เออเอา เอามาใครจะมาลองก่อนเลยลองพิมพ์มา เดี๋ยวก่อน ใครมาคนแรก
เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองมารอนานแล้วมาเสื้อเหลืองมานอน
เสื้อเหลืองมารอแต่
เออมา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 
อาจารย์เปียวที่หลังแซงคิว
ไม่ต้องกูกูกูไม่สักให้นะให้อาจารย์ทั้งสองคนสักนะเอาด้านหน้าด้านหลัง
ด้านหลังครับ
อ่าโอเคถอดเสื้อ นอน ถอดเสื้อเลย
อาจารย์เปียจะมา
เอาพี่ไมเคิลพร้อมเลย ลอง ปล่อยตามมือเดี๋ยวมือจะไปเองเพราะเราครอบแล้วทีเนี้ยของเรา พิวได้ละ นอนผ่านแล้วแต่เลย เก็บเลย เอา ลองเลย เก้าอี้นั่งกอดเก้าอี้ไหมหรือไงจะนั่งหรือจะนอน ฮะชอบถนัดแบบไหนต้องถามพี่ไมเคิลถนัดแบบไหน แล้วแต่ เอารอรอดู ครอบแล้วขังเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวห่อนะห่อผ้านะ เสร็จแล้วห่อผ้า ไอ้สองคนน่ะแล้วก็เปลี่ยนเวลาวัน วันออกพรรษาเปลี่ยนทีเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนผ้าทีแต่เอาผ้าขาวห่อแล้วเอาได้สินผูกไว้ เทิร์นทิ้งนะเออ
ตรงนี้เหรอ ครับหลัง ใต้ใต้แปด
นี่อะไรดูเลย เอาเลย บริเวณไหน เอาเลย อันนี้ก่อนไว้ ใกล้หมดค่อยบอกให้เอาที่ชาร์จแบต
ฮะ เอามาเพื่อ
เดินใกล้ๆเลยเออนั่นตึ๊ด ดูเนี่ยช่างสัก ครอบเรียบร้อย อันนี้ลองนะครับค่าครูยังไม่มีนะลองกัน เอาหน้ายักษ์นะ เอา จัดเลย อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้รับนะคือเหมือนกับว่ามาทำพิธีนะครับผมนะ ทำพิธี
ดีแล้วที่บอก
ครอบครู
ไม่งั้นพรุ่งนี้เต็ม
นะครับ ครอบครูนะอันนี้คือการไอ้นี่ก่อน ว่าลอง ลูกศิษย์ลูกหาสมัครใจนะครับอันนี้นะ สมัครใจว่าลองอะไรลองเข็มลองเข็ม ลองเข็มมาลองแต่แปดโมงเช้านะตอนแรกว่าจะให้ผมสักเองไอ้ทองไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูรอยสักกูก่อนอยู่ไหนวะ ไอ้ทองมานี่นี่มึงมาโชว์หน่อยไอ้สัตว์ที่กูสักไว้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยสักแม่งมือสั่นเลยกูชิบหายแล้วสงสัยอยากเล่าเอาเอาอันนี้ออกด้วย อันนี้ดูนะที่สักไปเมื่อกี้นะครับผมนะอ่ะดูรอย นะมือสักนะครับผมนะ อันนี้กูสักเองแหละเนี่ยลายมือกูเป็นอย่างเงี้ยแหละขี้เหร่ขี้เหร่อย่างเงี้ยแหละเนี่ยกูสักหมดเลยเนี่ยอันเนี้ยนะไม่ไม่สว่างเอาสว่างหน่อยสว่างหน่อย สว่างหน่อย สว่างไหม สว่างตรงตรงไหนสว่างเนี่ยสว่างไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยขี้เหร่เนี่ยกูจะสักขี้เหร่อย่างเงี้ยแหละนะสักแบบออกแนวขี้เหร่ขี้เหร่นะไม่รู้สวยหรือเปล่านะดูเอานะครับอันนี้คือลายมือกูเป็นแบบนี้ของกูไม่มีลอกลายของกูคือสดนะครับนะด้นสดเลยกูทำสดของกูเองเลยนะ คนหลายคนถามว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรครับอักขระนะครับเป็นอักขระหรือว่ายันนะครับเทวยักษานะ อันนี้ครับตรงปากเนี่ยเปรียบเสมือนเงินจีนนะเห็นไหมลักษณะเป็นรูปเงินนะครับผมนะกินเงินกินทองปากเงินปากทองนะครับผมนะจมูกนะครับผมนะเป็นรูปชมพู่ผลชมพู่นะครับคือจมูกรับทรัพย์นะครับผมนะประกอบด้วยยันนะครับผมนะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับอันนี้นะครับผมนะแล้วก็เวสสะภูสะครับแล้วก็จตุโลกบาลทั้งสี่ล้อมรอบนะครับผมนะมันมีความหมายหมดนะครับตัวยันนะครับผมผมนะอันนี้คือกูยังสักไม่ครบไอสัตว์กูเมื่อยชิบหายค่อยๆต่อเรื่อยๆนะครับผมนะกูกูกูติดไงกูอินดี้ไงกูอยากจะทำกูก็ทำไอ้เหี้ยกูไม่ทำกูก็ไม่ทำ ตอนแรกกูกะจะเอาทั้งมือครับเอาได้อันนี้คือวันวันแรกอันนี้วันที่สองผมนะเดี๋ยววันที่สามให้ว่ากันนะครับผมนะเออจนกว่าจะเต็มแขนแล้วนะดูทรงแล้วนะครับผมนะเพราะมันต้องร่างอักขระนะครับอักขระค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับเพราะผมถ่ายทอดทุกอย่างนะครับให้กับลูกศิษย์สองคนนี้หมดนะครับผมนะเพราะให้เขาสักนะ คือตัวกูเนี่ยถ้ากูสักเองนะไอ้เหี้ยไม่มีเวลาหรอกนะกูจะไล่ผีด้วยกูจะมาสักด้วยแม่งก็ไม่ได้ถูกไหมอันเนี้ยที่กูสักอันนี้คือลายมือกูเอง เดี๋ยวดูลายมือศิษย์ลูกศิษย์สักสวยกว่าอาจารย์แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยทำไมต้องต้องสักกับกูไม่ต้องหรอกนะสักกับลูกศิษย์กูเดี๋ยวกูเป่าให้ครับผมนะเข้าใจนะเดี๋ยวกูลงเข็มให้นะครับผมนะ เออกูลงเข็มให้แล้วก็กำกับให้นะครับไม่ต้องกลัวขังเหมือนกันนะครับผมนะแต่อันนี้คือลายมือกูนะ ถามว่าถ้าเกิดอาจารย์สักให้ครับผมนะสักได้ไหมครับแล้วแต่อารมณ์กูนะกูตอบไม่ได้เหี้ยนะแล้วแต่อารมณ์กูถ้าเกิดกูเมาอาจจะสักให้ก็ได้แต่กูไม่เมาก็ไม่สักฮะนะประมาณนั้นนะเห็นนะสวยนะ ไม่รู้สวยไม่สวยนะครับดูเอาแล้วกันนะครับนะสวยไม่สวยดูเอาแล้วกันนะครับผมนะอักขระนะเห็นไหมนี่จะเป็นยักษ์นะครับผมนะมีเขี้ยวอะไรต่างๆนะครับผมนะเดี๋ยวก็คือมาเติมอีกเติมเรื่อยๆครับผมนะของผมนะคือสักถ้าเกิดสมาธิไม่ได้กูหยุดทันทีเลยนะครับผมนะในสไตล์ของผมนะครับที่ผมสักนะวันหนึ่งได้มีคนหรอกนะครับรอแล้วกันรอเปิดอีกสองเดือนนะครับผมนะแล้วก็นะเจออาจารย์ทองดูหน้าอาจารย์ทองหน่อยดิรอขนาดไหน
ผมไม่กินผ่านเลย
อันนี้อาจารย์ทองครับผมได้ไงนี่อาจารย์ทองมือสักอ่านี่ดูว่านี้ไปดูพี่ไมเคิลนั่นแหละ อ่ะ เอาไปพากเอานี่ทำไมอะพากมั่งคุยพากเอาเขาจะได้ไม่เบื่ออ่ะไปใช้สีสีน้ำ
ชายสีน้ำครับ <laughs> ชายเล็กสีน้ำอันนี้จะเป็นการลอกลายนะครับ ลอกลายก่อนที่จะสัก วันนี้เข็มแรกที่จะลงหลังจากที่ครอบครูไปแล้วก็จะเป็นพี่ไมเคิล อีกสองเดือนนะครับถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาสักนี่ก็ต้องรออดทนรอนิดนึง
เอาได้ได้ได้นะจะได้ดีเลยนะ เออไปคิดนะถ้าเกิดฟังแล้ว เอาไปคิดนะมันคือธรรมชาติจริงๆเว้ยที่คนต้องเจอแต่สุดท้ายอ่ะไอ้ธรรมชาติต่างๆเนี่ยนะมันก็จบด้วยความตายก่อนตาย ถ้าเป็นกฎที่เคยคิดไว้ จะได้ไม่ต้องลูกลำบาก
สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาอันนี้ลูกเหรอ ผมว่าไปเอาไอ้นี่ดิไอ้เหี้ยกระทาวุฒิกู เท่ นะ
ส่วนที่หลังผมนี้เดี๋ยวรอตอนลงสีเดี๋ยวจะมาโชว์อีกรอบนะครับยังไม่แล้วเสร็จ ทนเจ็บไม่ได้ หลังบาง นอกจากหน้าบางแล้วหลังต้องหลังยังบางอีกครับ
ทำงานอะไร เรียนทำงานอยู่บ้าน อีเวนต์คืออะไรวะ ถ่ายแบบ เออ
อันนี้จะเป็นลุงแดงนะครับฝ่ายอาร์ติส ที่คอยพัฒนาเรื่องลายลายแบบต่างๆอยู่
สั่งหรืออะไร แม่เราต้องยึดใช่ไหม
ใครที่บอกว่าลายไม่สวยใจเย็นๆนะครับมันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น อันนี้จะเป็นรูปแบบ
แทนนะ
หลายๆแบบ
มีอันนี้เราได้รู้เลยว่าความสุขของเราเลยใช่ไหมไม่เป็นหนี้เป็นสินนะมีลูกนะสบายนะไม่ต้องถึงสองร้อยล้านหรอก
ที่กำลังพัฒนาอยู่ เต็มไปด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายทั้งเงินทั้งทองโชคลาภวาสนา
แต่สั่งแม่ทั้งลูกเลย เดี๋ยวมือผมสั่นเองวะ ที่ทำไมมือสั่นไม่อยากเล่าวะเนี่ย เรียนก้านะ รอดเขาจะเอาไป เรียกคาถาวุฒิกูหาเอ้ย
อันนี้จะเป็นพี่เขาที่มารอตั้งแต่แปดโมงเช้า ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็น อดทนรอ
แล้วกูสักให้กูร่างสดเลยเนี่ยกูสักลงเลย หวยทองอ่ะ
แผ่นหลังกว้างครับยังมีพื้นที่ให้เหลือ <laughs> เอาหลายองค์เลย
ได้นะจะได้กลับแล้ว นะ ว่างๆก็มานั่งกินเหล้ากัน งานนี้เลยงานกินเหล้าของผมอ่ะ กินให้ตับพังข้างเลย เดี๋ยวนะ
หืม
ยี่สิบเดือน อีกยี่สิบเดือนออกเลย
ฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โชคดีนะโชคดีนะรวยเจริญเจริญนะโอเคนะครับ
เอ่อตอนนี้จะเป็นการสักเครื่องครับ สักมือนี้ต้องรอก่อนนะฮะเพราะว่าเข็มมันจะใช้ยากนิดนึง
นี่เข็มอยู่นี่เข็มอยู่นี่ นี่เข็มนี่ไม่ใช่เล็กเข็มอยู่นี่ เข็มอยู่นี่เดี๋ยวกูลงให้สองสามตัวพอไอ้แทงมันสนุกเลย อย่างนี้เหรอ
ใครจะใช้เข็มมือก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ลงเป็นตัวแรกให้แล้วที่เหลือก็จะเป็นช่างสัก
ใช่สักเสร็จแล้วอาจารย์ลงอักขระให้
แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจารย์ก็ลงอักขระแล้วเป่าเพิ่มให้ฮะ ถ้าให้อาจารย์สักคนเดียวรับรองไม่ได้ไล่ผีแน่นอน <laughs> ค่าครูเท่าไหร่ยังไม่ได้ตั้งครับใจเย็นๆ
จะดูมือช่างสักสวยขนาดไหนใช่ไหมกูสักเองแบบ เห็นว่าสักเองอะ
ผมอยากไปสักรอครับอีกประมาณสองเดือนฮะ รอเปิดสำนักก่อนครับใจเย็นๆ
โอ้ยเฮ้ยกูสักขนาดนี้เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวเราเขาบอกว่าอะไรนิดเดียวสองพันเก้าไปสักที่ไหนวะ เนี่ยอ่ะโชว์ดิโชว์ดิ อ๋ออ๋อเนี่ยปึ๊ดเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ากูสักยาวขนาดเนี้ยไม่เป็นไรหรอกกูสบายสบายรอกูว่างเมื่อไหร่กูมาเติมให้เนี่ยกูเติมให้เต็มหมดแหละ เต็มแขนนั่นแหละรอกูว่างๆก่อน รอกูแบบมีอารมณ์กูค่อยทำตอนนี้กูไม่มีอารมณ์กูไม่ทำ เออ รอแล้วกันรอแล้วกันนะไอคนที่ชอบทางเนี้ยนะ เออเอา อ่าโอเคแค่นี้พอ